เขี่ยเป็นกองดีเขี่ยแรงๆให้เป็นกอง
เหียงแรงให้เป็นกองลุง
ทำให้เป็นกอง
ทำให้มันรวม
ดอนบอก
ใหญ่
กันนะพี่เอิงทำให้มันรวมกันลูกแล้วกดหนูเอามาใส่เป็นพ็อปทำไมอ่ะพี่ใส่ห่วงอ่ะลูกฮะ
อ่า
ๆ สวยสวยแกเขาแกเข้าไปตรงกลางแกเข้าไปตรงกลาง
นี่เคลียร์ตอนนี้ตอนนี้ถึงกระบวนการ กรอกใช่ไหม
ใช่
แกเข้าไปตรง
กรอกใส่
เอาให้มันรวมกันลูก
กลาง
กรอก
ตรงกลาง
ยิ้มจะแกเข้าไปตรงกลางไหมไม่ใช่เอามาตรงริม
ใส่ปุ๋ย
ตรงกลางพี่เอิญน่ะตรงกลางคือตรงนั้นน่ะ
ไป
นี่
ดันให้มันอยู่ตรงกลาง
แกเข้าไปตรงกลางเลย
ทำให้เหมือนเหมือนกองกองดินกองใหญ่ๆลูกเพียง
กองใหญ่ๆเลย
ไหวไหมอ่าอ่ะช่วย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 
ไปแกเข้าไป
ช่วยหน่อย
ไปช่วยพี่เอิงไหม
ตรงกลาง
จ้าลงไปไปเลยไปเลย
เอ อเออสวย
ไปไปช่วยพี่เอิง
ไปลงไป
สวยสวยโอ้ยน่าจะมาตั้งนานแล้ว
โอ้ยตั้งใจมากเลยอ่ะ
ไปช่วยพี่เอิงทำไป
โห
น่าจะมาตั้งนานแล้ว
นี่นี่มาช่วยท้าทำตรงนี้
เป็นไงบ้างคะพี่เอิงขาพี่เอิงขาความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ปวดท้อง
เป็นไร ตอนนี้เรากำลังทำให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆ เพื่อที่จะเอาเข้ากระสอบใช่ไหมคะ เป็นแบบนั้นใช่ไหมเนี่ย นี่ ก่อนที่เราจะไปสีใช่ไหมคะ
ช่วยกันช่วยกันสองคนพี่น้องช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไปช่วยกัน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  ช่วยกันเร็ว
พี่เอิงจะโดนน้องช่วยกัน
ระวังนะครับ ระวังนะครับ อุ้ยทำไมเป็นวงกลมกันนะ
ช่วยกันพี่เอิงจับช่วยกันได้ไหมคะ
อ่ะช่วยกันนะช่วยกันนะ
อ่ะให้น้องช่วยจับด้วยพี่เอิง
ไอดีช่วยกันเร็วเราเลย
อ่ะช่วยกันพี่เอิงอย่าเพิ่งแรงหอมแดงช่วยช่วยกันค่ะอ่ะทำมาช่วยกันอ่านั่นแหละนั่นแหละ
เอ อ เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย นี่อ้าวช่วยกัน
อ่า น้องผมพี่พี่ดึงเหรอ น้องผมพี่ดึงเหรอลูก
นี่ อันนี้ได้กี่กระสอบละอ่านับหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนู่นอีกนะครับอีกหนึ่งอีกประมาณเกือบสิบช่วยกันนะครับช่วยกันตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับยากครับ
รวมๆก็น่าจะประมาณกี่กระสอบครับ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอะไรตักปักเท้า
ไม่ได้กัดหรอกไอ้นี่มัน โอ๊ยระวังโดนหัวตัวเองค่ะ
ระวังนะครับระวังนะครับอ้าวช่วยกัน
พี่เอิญให้น้องช่วยด้วยก็ได้ลูก
นะเรามาดูซิเดี๋ยวรอกรอกนะครับ อ่ะพี่เอิงแล้วยังไงต่อคะเนี่ย ตักแล้วก็ใส่กระสอบเหรอคะ
จากใส่กระสอบ
ไหนโอ้โหยอดอ่าตักเยอะๆไหนเยอะหรือยังไหนดูสินี่อุ้ยระวังพี่เอิงไม่เอาสูงค่ะเราเอาแบบเตี้ยๆลูก
เราเอาไปใส่กระสอบก่อน
ไหนอะกระสอบอยู่ไหนอะ
กระสอบอยู่นู่น
อย่าพึ่งสิเดี๋ยวกระสอบมันต้องมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอรอแป๊บนึงเดี๋ยวกระสอบก็มาลูกถือไปก่อนเอาเอาแล้ว เทแล้ว อุ้ย
นี่เป็นวิถีของลูกชาวนา เคยทำเอ้ย
นี่
เอ้ย
นี่ นี่
อืม
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆได้เลย
ยิ้มใส่กล้องหน่อยยิ้มใส่พ่อหน่อย ยิ้มใส่พ่อหน่อยชูสองนิ้วด้วย เอ้
เอ้ย
ย
เนอะโอ้โหโอ้ย
เออ
ระวังเงย
มามามาเทเทก่อน พอแล้วแค่นั้นก่อนมันหนัก มาเทเทเทมองกล้องมองกล้องกับพ่อหน่อย
นี่ท่าเยอะจริงด้วย
พอสร้างภาพเสร็จแล้วให้พี่เขา
โอเค
หัก
เรียบร้อยแล้วพอ
ออกไปโน่นออกไปโน่น
พี่เอิญมานี่มานี่มานั่ง
ออกไปโน่น
แล้วทำอะไรอ่ะทำ
มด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 อยู่นั่นมดอยู่นั่นออกไปโน่น
เป็นไรทำอะไรน่ะ
ข้าวมันติดขา
อ๋อ
มดมดออกไปนั่งโน่นไปนั่งโน่น
พี่มานั่งนี่พี่มานั่งนี่พี่มานั่งกับยายไหม
พี่เอิร์กอย่าถอดรองเท้านะตรงนี้มันมีต้นน่าจะเป็นต้นเมลาปะลูก อ่ะอ่า มันแทงขา ไปเดี๋ยวพ่อเข้าไปช่วยพี่เขาละ